สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ ครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ครับ พามาเบิ่งโฉมของ เอ่อ คูโบต้ารุ่นน้อยแล้วก็รุ่น M ครับ รุ่น L และรุ่น M ผมก็ว่าอยู่หน้ามันคล้ายๆกันบัดที่แท้ก็โฉมเขาเอามาจากรุ่น L <laughs> นะครับก็ เอ็ม หกสิบสอง ก็เตรียมตัวครับ ผมว่าจะไหนก็ก็โฉมนี่แน่นอน ฝากระโปรง นะครับคล้ายๆกันก็รุ่นใหญ่ไปเลยนะครับ เพราะว่ารุ่น เอ็ม หกสิบสอง นี่โฉมก็ยังจะเป็นคือจั่งแบบ เอ็ม แปดห้า เอ็ม เก้าห้า นะครับโฉมจะเป็นแนวนั้น แต่ว่าผมเชื่อว่าอนาคตนี่ เป็นแนวนี้เบิดเพราะว่าพี่น้องสังเกตเบิ่งเอาผมไปเบิ่งด้านข้างพี่น้องเห็นกาดด้านข้างสีดำบ่นี่ตัวนี้ คือกันบ่คือกัน เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีไฟนะครับไฟไอ้ เอิ้นหยังไฟตาแมวบ่ แอล อี ดี นะครับอยู่ด้านข้าง นี่ให้เบิ่งด้านหน้าแต่ว่าบั้นท้ายอาจจะบ่คือกันครับแต่ว่าด้านหน้านี่ผมว่า จั่งใดก็คล้ายๆครับบ่คล้ายก็คือเลยล่ะนะครับแต่ว่า คือตาไฟของ แอล ห้าสิบ ก็จะมีความโฉบเฉี่ยวกว่านะครับเป็นตาเหี่ยวเลยล่ะนะครับ ตาตาไฟ นี่น่าจะคมจะดุกว่าครับ ส่วนคันนี้ก็ ไฟก็จะคล้ายรถรุ่น M เอ็ม แปดห้า เก้าห้าคือเก่าแต่ว่าหน้าก็จะคมกว่านะครับคมกว่าแนมเบิ่งนี่คือจั่ง หน้าคล้ายๆเต่า <laughs> นะครับแต่ว่าใหญ่แรงยางหน้าเนี่ยเบิ่งแนวสีห่วย ว่ามันเกือบซ้ำพู้นแหล้วครับยางหลังแต่ว่ามันก็น้อยกว่าอยู่ดอกมันขอบยี่สิบสี่บ่แม่นขอบยี่สิบหก นะครับเดี๋ยวผมเจาะจงเรื่องโฉมนะครับ โฉมหน้าโฉมอันนี้ก็เปลี่ยนมาจาก รถรุ่น เอ็ม แปดห้า เก้าห้า นะครับแล้วผมเบิ่งทรงก็บ่แข็งเท่าซุมนั้น เหล็กตะแกรงก็น้อยกว่าบางกว่า ซุมนี้ ช่องช่องเอ่อพวกนี้ก็ ห่าง มีโอกาสไหม้เสียบเข้าไปได้หลาย นะครับเอ้าคอยระวังแล้วครับเอาครับผู้ใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็ แต่ผมว่า เอ็ม แปดห้า เก้าห้า เขาจะปิดปิดดีกว่านะครับมุมทางหน้าก็จะปิด ตาไฟแต่ว่าแบบนี้ไฟอาจจะหุ่งกว่าเพราะว่ามันไปได้ทั่วถึงแต่ว่าถ้าไหม้ทางนี้ อาจจะขาดเร็วกว่าแบบนั้นนะครับส่วนมันจะเป็นแผ่นปิดเนาะ เฮ็ดดีกว่า ต้นเวียดนามครับน่าจะตัวเก่าแล้วผมว่า โฉมคล้ายๆกันเลยผมว่าอนาคตนี่ เอ็ม หกสิบสอง นี่ก็โฉมนี่ล่ะ น่าจะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยแต่ว่าก็อีกหลายปีพี่น้องเพราะว่า เอ็ม หกสิบสอง ก็เพิ่งออกมาหม้องใดนี่เนาะ ถึงสามปีไปผมก็บ่แน่ใจ นะครับโฉมกับคล้ายๆกันเลย นี่เบิ่งทางข้างนี่แฮ่งคือกันครับ เพราะว่าพัฒนามาเป็นรูปโฉมใหม่เนาะจริงๆคูโบต้ามันก็บ่ได้เปลี่ยนหยังมากมายดอกมันก็เปลี่ยนแค่โฉม นะครับแต่ว่ารถรุ่น L นี่จะเปลี่ยนโฉมดูกว่ารถรุ่นใหญ่ รถรุ่น L นี่จะเปลี่ยนโฉม แบบ ดูกว่ารถรุ่น M นะครับ เปลี่ยนดูกว่ารถรุ่น M อีก รถรุ่น M นี่ โดนเติบเด้พี่น้อง เอ็ม แปดห้าเก้าห้า นี่ก็ โดนเติบนะครับ ก่อนจะมาใส่เป็น โฉม เอ็ม เจ็ดห้า แปดแปด เก้าแปด นะครับ ซ้ำกันเลย เจ็ดเปลี่ยนจากเจ็ดสิบนะครับ มาเป็นอันนี้ มาเป็นเจ็ดห้าเนาะ ใหญ่ พอๆกันเลย แต่ว่าเครื่องก็คนละตัวเด้พี่น้องกับ เอ็ม เจ็ดสิบ ตัวนี้มันเครื่องตัวเดียวกันครับ รุ่น เอ็ม แปดห้าเก้าห้า นะครับ เครื่อง วี สามพันแปด สามพันแปดร้อย ซีซี ครับ ใส่เครื่องใหญ่ขึ้นมาอีก หุ่นก็ใหญ่ขึ้นมาอีก แรงบิดก็หลายกว่า เอ็ม เจ็ดสิบ สำหรับ เอ็ม เจ็ดห้า นะครับ เกียร์ เปลี่ยนเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนมาเป็นเกียร์ทดจากสี่เกียร์ก็ เป็น หกเกียร์ครับ เกียร์หลัก ถ้าเป็นหน้าเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังก็สิเป็นเกียร์สิบสองเดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังครับ จากแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง นะครับ แล้วตัวนี้ แอล ห้าสิบ ก็ เปลี่ยนมาจาก สี่เจ็ดเนาะมาเป็น แอล ห้าสิบ เอส พี ต่อไปนี่ผมบ่รู้ว่า แอล ห้าสิบ มันจะ เฮ็ดเป็นรุ่นใดเนาะ ออกมา เป็น L L เท่าใดผมก็บ่จัก นี่ก็ใส่ท่อครับ ท่อมาจากโรงงานบ่มี ซอยได้หลายครับ บ่ร้อน ครับท่อออกมาทางข้างครับร้อนจักหน่อยครับ เวลาเราเฮ็ดงานกลางคืน ผ้าปูพื้นเอาออกล้างรถครับว่าหั้นนี่ ล้างรถ จอดแล้วพี่น้องเอ้ย มันเหลืองานก็หยอกก็แยดผมบ่ไปเฮ็ดครับ ปลาขี้ตมโอบดนๆ มันก็เป็นคราบเหลืองๆครับ ก็เลยล้างออกก็เลยบ่บ่รับงานเลย พุ่นละครับ เจอกันหลังเกี่ยวข้าว เกี่ยวเกี่ยวข้าวแล้วพุ่นละครับ นี่หางก็ล้างออก เดี๋ยวสิไปถอดเก็บครับสิเอามาไว้แต่ตัวรถ คันใหญ่ก็บ่ได้เฮ็ดงานดอกครับ ซื้อมาจอดซื่อๆ มันเบิดหน้างานล่ะ เดี๋ยวส่วนคันใหญ่ก็ถ้าได้เฮ็ดงานเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกครับ แต่ว่างานบ่ทันมีดอกช่วงนี้ เพราะว่าหน้าฝนเนาะ เดี๋ยวสิเว้าเรื่อง เดี๋ยวผมไปลองเดี๋ยวผมสิเว้าเรื่องการกินน้ำมันให้ให้ฟังนำว่ามันสิเป็นจั่งใด นะครับ ก็โฉมคล้ายๆกันเลยพี่น้องนะครับ ตอนนี้รุ่น แอล สามสอง บ่ฮึเริ่มต้น มันก็เป็นโฉมแบบนี้เลย โฉมก็จะเป็นแบบ แอล ห้าสิบ ครับ ขึ้นมา ก็สิมามาเหลือแค่ เอ็ม ยู นะครับ ที่ยังบ่ทันเปลี่ยนโฉม เพราะว่า เอ็ม ยู ก็บ่ทันโดนปานใด นะครับ ผมบ่รู้ว่า เจ็ดแปด ปีบ่มันจะเปลี่ยนเทื่อหนึ่งผมก็บ่มั่นใจคือกันเว้าย้านเว้าไปแล้วมันผิดนะครับย้านบ่แม่น ก็ เอ็ม ยู ก็สิงามไปอีกแบบ เป็นสไตล์แบบอินเดียเนาะ รูปโฉมก็งามไปอีกอย่างครับ งามไผงามมันคือว่าล่ะพี่น้องนะครับสิมี เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ เอ็ม หกสอง นะครับ ที่เป็นเกียร์ไฮดรอลิกชัตเทิล เกียร์ไฮดรอลิกชัตเทิลก็ยังเป็นโฉมแบบ เอ็ม แปด ห้าเก้าห้า นะครับ ผมว่ามันก็งามไปอีกแบบเด้ มันมันงามคนละอย่างคนละสไตล์นะครับผม อืม เพราะว่า บางคนก็ว่าตัวนี้งามกว่าตัวนั้นงามกว่ามันก็งามไผงามมันครับเว้าเว้าให้กันบ่ได้ตัวนี้ <laughs> นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าต่อไปก็อาจจะเป็นโฉมแบบนี้เบิดนะครับ ถ้ารถรุ่น M อาจจะเป็นแบบนี้เบิด หรือว่าเพิ่นอาจจะเฮ็ดแบบแตกต่างแหน่จักหน่อยก็อาจจะเป็นเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นครับเข้าไป สำหรับคูโบต้าเนาะนอกนั้นก็ บ่มีหยังมากมาย ส่วนใหญ่เพิ่นก็เปลี่ยนแค่โฉมนะครับ ส่วนคือจั่งแบบคานหน้าพวกคัสซีมันจั่งซี้ผมว่าแทบว่ามันจะเป็นตัวเก่าเลยล่ะสำหรับรถใหญ่ ก็สิเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยน เอ่อ ระบบ อย่างเอิ้นพวกไฟฟ้าพวกพวงมาลัยอิหยังซี้ก็ พวงมาลัยก็น่ะบ่น่าจะบ่น่าจะต่างเก่าครับ อาจจะเพิ่มเติมนิดหน่อยคือจั่งระบบไฟนู่นนี่นั่นครับ เข้ามาให้ นะครับ ดึงดูดลูกค้านะครับ เอานะครับผมตอนนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ โฉมคือกันเลยพี่น้องนะครับ สังเกตเบิ่งเลยคล้ายๆกัน เอาครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ รอชมก็ เอ็ม หกสิบสอง ก็นับถอยหลังโลดนะครับ ผมเชื่อเชื่อว่าจั่งใดก็โฉมอาจจะเป็นแบบนี้ หรืออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ นะครับ เพราะว่าคูโบต้ามันเป็นนักพัฒนาอยู่แล้ว นะครับ เปลี่ยนโฉมอยู่เลย <laughs> นะครับ เปลี่ยนโฉมแล้วมันบ่พอนะครับ มันก็ต้องอัพราคาขึ้นอีกนะครับ เพื่อกระตุ้นการตลาด นะครับ เอา ตัวนี้บ่ว่ากันครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ